สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันว่างช่วงกลางคืนนะคะ สามทุ่มสิบสองนาทีนะคะ เมื่อวานกำไรพิมพ์ถอนออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เติมพอร์ตเข้าไปที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ เติมพอร์ตเข้าไปที่ ห้าสิบ ดอลลาร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ ที ซี จะเหลืออะไรให้เทรดไหมนะคะ ยู เอส ห้าร้อย ขอดูก่อน ขอดู ยู เอส ร้อยหน่อยนะคะ พิมพ์จะออกออเดอร์ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ วันนี้ขอดู Time Frame สี่ ชั่วโมงหน่อยเป็นยังไงบ้าง อ่า มีโอกาส Time Frame สี่ ชั่วโมง มีโอกาสกลับตัวสูงมากนะคะ มีโอกาสกลับตัวสูงมากเลย แต่ยังอยู่ในแนวของเขาอยู่นะ ยังอยู่ในแนวของเขาอยู่ เป็นไปได้เขาอาจจะขึ้นไป test ก่อนแล้วก็ดีดลงมานะคะ ขอเคลียร์เส้นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวขอตี ตีแนวย่อยหน่อย แนวนี้แนวย่อยเขานะ แนวรับเก่า แนวต้านเก่านะคะ จะเป็นแนวรับใหม่ไหมนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ time frame หนึ่งนาทีเหมือนเดิมค่ะ แนวนี้แนวต้านเก่านะ เป็นแนวรับใหม่ได้ไหมกรอบราคา กรอบราคาล่าสุดของเขาคือโซนนี้นะคะ แนวรับ กรอบราคาที่วิ่งนะ นี่นะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะกลับตัวไหม ดูจากมองมุมมองแล้ว ถ้าเขาลงมาลึกๆนะ เรามีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ต้องลงมาลึกๆจริงๆนะคะ มีดีเจ็คขึ้นตลอดเลย อ้าว แรงไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วนะ รอดูสิ จะยังไง ต่ำกว่าเดิมไหม ต่ำกว่าเดิมลงต่อนะคะ โอเค แรงขายยังเยอะอยู่ แรงขายยังเยอะนะ รอเขากลับตัวค่ะ เดี๋ยวเรารอเขากลับตัว แนวรับนี้จะเอาอยู่ไหม รอเลยค่ะ รอเขากลับตัว โอ้ลงมาลึกเชียว แบบนี้มีโอกาสลงยาวนะ ขอเช็ค time frame อื่นหน่อยนะคะ ว้าว แท่งแดงมารัวมาก แนวรับนี้ถึงจะกลับตัว มีโอกาสสูง ที่จะลงต่อ อ่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ยังไงเอ่ย ลืมไป กลับตัวแล้วไหม กลับตัวยัง กลับตัวยัง ว้าว มีโอกาสกลับตัวแล้วนะ โซนนี้นะคะ ปลายไส้นะ เราขอซื้อขึ้นนะคะ ขอเขาลงมาก่อนนะคะ ลงมาก่อนแล้วรอซื้อขึ้นไป คาดว่าน่าจะกลับตัวแล้วนะคะ เราจะจบที่สองแท่งนะ น่าจะขึ้นได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าจะยังไงสำหรับออเดอร์นี้ ว้าว ไม่ขึ้นไปเลยหรือ ขึ้นไปก่อนเนาะ เราจะจบอยู่ที่สามนาทีนะคะ ซื้อในจังหวะที่คิดว่าเขาน่าจะกลับตัวนะคะ เดี๋ยวเราดู ว่าจะกลับตัวได้เหมือนที่เราคาดการณ์ไว้ไหมนะคะ อย่าลงมาแบบนี้นะ ไปขึ้นไป ลงมาแบบนี้มีความเสี่ยงที่เขาจะลงต่อนะ ว้าว ราคาเปิดแบบนี้น่ากลัวนะคะ เอา อีกสองนาทีค่ะ ชนะไหม ชนะไปไส้เดิมไหม ถ้าวิ่งขึ้นชนะไปไส้เดิมได้มีโอกาสขึ้นต่อนะ อย่าลังเลแบบนี้นะ จะขึ้นก็ขึ้นไปเลย โดจิเรียงเลยนะคะ เขาจะขึ้นได้ไหมนะ แรงขายเทลงมาตลอดเลยนะ มีโอกาสสูงมากที่จะลงต่อนะคะ แบบนี้ มีโอกาสสูงมากที่จะลงต่อ เราจะต้องหาโอกาสซื้อลงตามแล้วนะ แก้ไม้นะ มาดูค่ะว่าเขาจะยังไง เหลืออีกห้าสิบสองวินาทีค่ะ อย่าลงมาแรงก็พอค่ะ ค่อยๆขึ้นไปเนาะ สามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ ออเดอร์นี้เราจะชนะไหมนะ น่าจะรอดนะคะ น่าจะรอด หกวิค่ะ โอเค อืม กราฟพักตัวนะคะ กราฟพักตัว เขาลงมามีแรงซื้อดีดขึ้นตลอดเลย ถ้าเขาลงมาอีกรอบนึงพี่จะซื้อขึ้นตามไปนะคะ มีโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อนะ เพราะว่าไส้เดิมก็ขึ้นไปสูงกว่าเดิมแล้วนะคะ ลงมาเลยค่ะ ลงมาเลย ไม่ได้นะคะ ต้องได้ราคาดีๆนะคะ เราถึงจะซื้อขึ้นต่อนะคะ ต้องราคาที่ดีมากๆนะ ถ้าเราไม่บวกเวลานะคะ รอแท่งถัดไปค่ะ รอแท่งถัดไป สูงกว่าเดิมไหม ว้าว สูงกว่าเดิมขึ้นต่อนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่คงไม่ขึ้นไปนู่นเลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โห ขึ้นอย่างสวย รอเขากลับตัวใหม่ค่ะ รอเขากลับตัวใหม่ การที่เราจะซื้อขึ้นไปนะคะ เราต้องรอเขาลงมาลึกๆนะคะ แล้วเราก็ซื้อขึ้นไป เพราะคาดการณ์ว่าเขาน่าขึ้นต่อนะคะ <coughs> เขาต้องลงมาราคาที่สวยมากๆนะคะ ถ้าเราคาดการณ์ว่าเขาจะขึ้นต่อนะ ต้องลงมาราคาที่สวยๆนะคะ ขึ้นต่อจริงๆด้วยนะ ขึ้นแท่งแดงแบบว่า ไปขึ้นแท่งเขียวแบบว่าแรงมากค่ะ แท่งนี้ก็น่าจะขึ้นต่อเดี๋ยวเรารอเขาลงมาลึกๆก่อนนะคะ ลงมาลึกๆสักหน่อยเดี๋ยวโอกาสจะขึ้นไปอ่ะลงมาอีกก่อนอย่าเพิ่งขึ้นไปเนาะ ลงมาอีกก่อนลงมาอีกลงมาอีกต่ำกว่านี้อีก ต่ำกว่านี้ค่ะต่ำกว่านี้ลงมา ลงมาเลยเออลงมาอีก โอเคค่ะคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วนะคะที่ซื้อใน แรงนี้นะคะคิดว่าเขาน่าจะขึ้นได้นะคะแต่ว่าข้างบนเป็นแนวต้านนะ ก็มีความเสี่ยงกันนะคะแต่ว่าเราไม่บวกเวลานะคะคิดว่าน่าจะขึ้นได้อีกนะคะแรงซื้อค่อนข้างเยอะนะ อย่าให้ย่อลงมาแล้วกินราคาเดิมเราก็พอนะคะ สิบวิค่ะไปค่ะน้อง ขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่งลงมา น่าจะรอดนะคะเรื่องนี้ โอเคค่ะ นี่คือการซื้อตามแรงไปนะคะ มีโอกาสกลับตัวนะมีโอกาสกลับตัวที่แนวย่อยนี้นะคะ แรงขายเริ่มเข้าแล้วนะเริ่มเข้าแล้ววิ่งมาที่แนวเหนือแล้ว แต่ยังมีแรงซื้อผลักขึ้นอยู่นะคะ ยังมีแรงซื้อผลักขึ้นอยู่ แรงซื้อค่อนข้างเยอะเลยนะแรงซื้อค่อนข้างเยอะเลย สวยนะคะขึ้นต่อแล้วนะคะขึ้นต่อแล้ว โอเควันนี้สองไม้ติดพอนะคะสองไม้ติดพอ จากห้าสิบดอลลาร์ตอนนี้มาที่ แปดสิบสามจุดหก ดอลลาร์แล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใช้เวลาสิบสามนาทีกับ สามสิบสองดอลลาร์นะคะ นี่นะคะถ้าเราฝึกเทคนิคของเทรดเอ่อ Forex นะคะนำมาใช้กับ IQ Option ก็ได้อยู่นะคะก็ได้อยู่ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ